วันนี้เป็นวันที่เอ่อ สามสิบเอ็ดธันวา ผมเอ่อมาเที่ยวมาเข้าดาวที่ ดอยม่อนจอง ทางเดินโคตรชันเลย เย่ตรงนี้สวยมาก ดูดิ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม โคตรเจ๋ง ตอนนี้ก็น่าจะ กี่โมงละ จะเที่ยงละ เริ่มหิวข้าว บรรยากาศดีมาก ต้องแวะถ่ายรูปเก็บไว้ละ พี่ลูกหาบเก่งมาก ก็แบกกันคนละสามสิบกว่ากิโล โคตรเฟี้ยว ตัดภาพมาที่เรา ตัดภาพมาที่เรา สิบห้ากิโล เดินเหนื่อยขาลากเลย อากาศดี เย็นมาก ถึงจะมีแดดก็ ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น โอเค